อื่นสิได้จักขวดแล้วมื้ออื่นมาลุ้นนะเด้อว่ามันจะได้จักขวดประมาณนี้มันจะได้จักขวดเด้อประมาณนี้จะได้กี่ขวดไม่รู้แหละ พร้อมกลับบ้านแล้วค่ะ งามงาม โอ้ เย็นคือกับข้อเนี่ย ไปปันวันนี้ เตรียมตัวเข้าช่องฟิตค่ะ ตัวเข้าช่องฟิตสลาลาพี่น้อง น้ำอ้อยคั้นน้ำอ้อยปั่นเฮาเด้อค่ะ เจอแต่คนดีๆว่าจังไดดีจังมาขี้ใส่นะ เจ้าอย่ามาทำไปทัวนะคอยก็เบาดูว่า เอาจังไดเนาะ เอาจังไดมันค่อยจะได้หลายเลยพี่น้อง ได้จังไดค่อยจะได้เบิดเลยพี่น้อง เหลือหลายถุงอยู่ได้พี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะค่ะพี่น้อง ใส่บ่ลงกันแล้วพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาใส่สองอื่นไปก่อนค่ะพี่น้อง โอ้ยหลาย ล้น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 เต็มนะยังเหลืออยู่ค่ะ ยังเหลืออยู่ค่ะหนึ่งแล้วได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ได้สองสั้นอยู่โศกสองสั้นอยู่ <laughs> โชคยังดีมีคนรับช่วงต่อไป ได้จังใด น้ำอ้อยอ้อยคั้นน้ำได้ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะนะคะนะคะ เก็บไว้กินโดนๆค่ะ จะกินเพียวๆหรือจะใส่น้ำ เต้าหู้หรือจะใส่น้ำมะนาวหรือจะใส่นมสดโอเคได้ ถ้ามันหวานก็ผสมน้ำก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความมักความชอบด้วยค่ะเด้อปิดผนึกเขาช่องปิดค่ะเนาะทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งอ้วนนะกินนัวเดียวก็จนจุกคุณเนาะพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาวและทั้งขาวทั้งอ้วน จุกจุกจุกคนเดียว น้ำอ้อยขันพี่น้อง อร่อยค่ะ แสงตะวันมันสวยจริงๆแล้วผู้ใดบ่เชื่อข่อยแล้วมันสวยอีหลี สวยอีหลีอีหลอ สวยอีหลีอีหลออีแม่อีพ่อตะวันสวยดี จมไปเผื่อมันจะปัง คนเฮามันต้องมีความหวัง <laughs> ใช่ปะสมหวังสมปรารถนาจ้า เห็ดวันนี้ เห็ดเหลือ